เขาว่ากันว่า หลังคนตายไปแล้ว วิญญาณจะยังวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์อีกเจ็ดวัน โดยเฉพาะในวันที่เจ็ดวันที่เขาต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือกลับมา หลังงานศพของแป้ง ภรรยาของผมผ่านไป ความเงียบก็เข้ามาแทนที่ บ้านหลังเล็กที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นสถานที่ว่างเปล่า ผมนอนไม่หลับมาหลายคืน จนกระทั่งคืนแรกหลังวันฌาปนกิจศพ ผมฝันเห็นเธอยืนอยู่ปลายเตียง เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้ม ยิ้มเหมือนตอนที่เรายังอยู่ด้วยกัน ผมสะดุ้งตื่น แต่ในห้องยังมีกลิ่นน้ำหอมที่เธอชอบใช้อยู่เลย คืนวันที่สอง โทรศัพท์บ้านที่ไม่ได้ใช้งานมานานก็ดังขึ้น ผมลังเลแต่ก็ยกหูรับสาย ตัวเอง หนาวจังเลย น้ำเสียงปลายสายเป็นเสียงของแป้งชัดเจน ก่อนที่เสียงจะกลายเป็นแค่เสียงแทรกชัดๆ แล้วสายก็ตัดไปทันที ผมพยายามอธิบายกับตัวเองว่าเป็นฝัน แต่ใจลึกๆ รู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น ยายของผมเคยสอนว่า ถ้าคนตายกลับมา เขาจะเคาะประตูบ้านคืนที่สาม อย่าหลงเปิดเด็ดขาด คืนนั้นประตูหน้าบ้านเคาะเบาๆ จากเบากลายเป็นดัง จากดังกลายเป็นเหมือนถูกทุบ ผมนั่งตัวแข็งในห้องนอนจนเสียงเงียบไป แต่เช้ามาบานประตูมีรอยนิ้วมือเลอะดินแดงเต็มไปหมด คืนวันที่เจ็ดผมฝันอีกครั้ง ฝันว่าแป้งนั่งอยู่ที่ศาลาข้างเมรุเผาศพ มีคนแก่ใส่ชุดขาวนั่งอยู่ข้างเธอ เขาถามเธอว่าจะไปต่อหรือจะกลับไปหาคนที่ยังผูกอยู่กับเจ้า แป้งเงียบไปนานก่อนจะตอบว่าเขายังร้องไห้อยู่ทุกคืน ฉันไปไหนไม่ได้หรอก ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงประตูห้องนอนเปิดออกเองทั้งๆที่ล็อกไว้ หลังคืนนั้นผมรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในบ้านตลอดเวลา จานชามที่ล้างไว้มีคนล้างซ้ำ ประตูห้องน้ำถูกเปิดค้างเหมือนมีคนใช้อยู่ เสียงฝีเท้าเดินเบาๆกลางดึก กลิ่นน้ำหอมยังลอยอ่อนๆอยู่ทุกเช้า จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมละเมอพูดว่า พอเถอะนะแป้ง ไปเถอะไม่ต้องห่วงเราแล้ว เช้าวันต่อมาทุกอย่างก็เงียบลง ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรอีกเลย หลายคนเชื่อว่า วิญญาณจะไปผุดไปเกิดได้ ก็ต่อเมื่อหมดห่วง หมดผูก หมดพันธะ แต่สำหรับบางคน พวกเขาเลือกจะอยู่ เพราะคนที่พวกเขารักยังไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป และบางทีในค่ำคืนที่คุณกำลังเศร้า เหงา ร้องไห้ในห้องเพียงลำพัง อาจมีใครคนหนึ่ง นั่งมองคุณอยู่เงียบๆจากมุมมืดของห้อง